สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นพี่น้องเนาะ เอาวันนี้ข่าวว่าเลขสามตัวพี่น้องโผล่ขึ้นอยู่พระพุทธรูปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ยินข่าวว่ามาจังซั่นพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเป็นจังใดที่ไปที่มาเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ให้ 06 09 เข้าสองงวดติดพี่น้องเนาะ มื้อนี้สามตัวแตกพี่น้อง ขึ้นอยู่พระพุทธรูป อยู่องค์พระประธานพี่น้องเนาะ อยู่ซุ้มประตูทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังไดรอติดตามไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับ
เริ่มต้นมันน่ะคือ เพิ่นบอกว่า ให้มาขอ
ครับผม
อันพากันอยากได้โชคนะ ให้มาขอ มาขอแล้วสิประทานโชคให้
โอ้
ให้เต้าพระบอกมาขอ เพิ่นคือบอก เพิ่นบอกปู่ว่าให้เงินสิเหมิดแล้ว เพิ่นฮู้ว่าเงินสิเหมิด
ก็คือตอนนี้ปู่เฮ็ดซุ้ม
กำลังสร้าง ประตู แม่น กำลังเฮ็ดซุ้มประตู
ซุ้มประตูเข้าวัดพี่น้อง
แม่น
มื้อเช้านี่ก็เลยมีงาน
เพิ่นให้ไหว้เพิ่น
จัดพิธีไหว้
จัดพิธีไหว้
ครับผม
เพิ่นให้ไหว้เพิ่นให้ขอพรเพิ่น
ครับผม
ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ขอพรนำเพิ่น
คือต่อทุน
ต่อทุน ต่อทุน แล้วก็เลยพากันจัดดอกไม้ ดอกเคียงห้าขันแปด
ครับ
โอ้ ขันห้าขันดอกไม้ มาไหว้ขอเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่าไหว้แล้วน่ะสิได้รถดอก
โอ้
เพิ่นว่าพอดีไหว้แล้วน่ะสิได้รถดอกเพิ่นว่า
โอ้ ไหว้แล้ว
บัดนี้มันพอทำเพิ่นน่ะ พอทำผู้เพิ่นบอก ผู้เพิ่นบอก 60 น่ะ
โอ้ 60 90 สองงวดแตกซ้อนน่ะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ พอนั่นล่ะ เพิ่นมายืนอยู่นำกันนี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นเหลียวขึ้นไปก็อยู่หม่องเนี่ย อยู่หม่องผ้าเพิ่นเนี่ย หม่องขาเพิ่นนั่งขัดสมาธินี่ล่ะ
หม่องขีดดำๆ เนี่ย
แม่น
ครับผม หม่องขีดดำๆ
เพิ่นเลยเห็นเลย
เพราะว่าเพิ่นสิ
โอ้ เพิ่นส่องเห็นเลยอยู่พี่
เห็น เพิ่นเห็นด้วยตาของเพิ่นเลย คือเพิ่นบันดาลให้เห็นไหม
โอ้
เพิ่นบันดาลโตเลขให้เห็นเลย
เออ ขึ้นให้เพิ่นเห็น
ขึ้นให้เพิ่นเห็นผู้เดียว
โอ้ ครับผม ครับผม
แล้วให้เพิ่นมาเขียนให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่ง ญาติโยมมาไหว้นำกันนี่
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นบอกนะ ให้บอกให้ปู่ว่า ให้ปู่ขอเงินมาเสริมสร้าง
ครับผม
ปู่ก็ขอแล้ว ขอเงินมาเสริมสร้าง เพิ่นสิประทานให้ดอกเงินน่ะ เพิ่นบอกไว้มื้อก่อนนี่ เลขนัดเพิ่นว่าเฮ็ดมื้อวันพระมื้อนี้
โอ้ย มาบ่ทันเนาะปู่เนาะ
เฮ็ดมื้อเช้านี่หว่าง 3 หว่าง 9 โมงนี่แหละ
โอ้ย หัวตะเลียว
วิดกัน
มันละฮอด 9 โมงครับ เกือบ 9 โมง
หัวตะอันนั้น
ประมาณ ก็เฮ็ดแล้วเขาเลยโดนเลยกันล่ะ
อ่า
ครับ ไปสันเศร้านะ
โอ้โหสันแล้วพี่น้อง
เข้าหั่นล่ะสันเข้าเพราะว่าสิไป ลงอุโบสถ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเขียนไว้ให้
ครับ
แล้วค่อยเอากล้องไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นให้คักแล้วนั่น เพิ่นให้สองหางนั่นล่ะ
โอ้
ตัวเลขนั้นเพิ่นเขียนให้เองเด้
ครับผม
พอทำมันเลยเขียนน่ะ เพราะว่าเพิ่นเห็น
เออ
เพิ่นบ่ได้บอกออกจากปาก คือเพิ่นเห็น
เห็นตัวเลขอยู่
เห็นอยู่หั่นล่ะ อยู่หม่องตักเพิ่นน่ะ หม่องตักเพิ่นน่ะ แม่น ระหว่างตัก ขาเพิ่นกุ้ยกันน่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ เห็นอยู่หั่นเลยขึ้นสองหาง
อืม
ขึ้นสองหาง แต่ว่าเพิ่นให้สามตัวเลยขึ้นสองหาง
โอ้
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เว้าเรื่องเลข
เออ
องค์หลวงพ่อเพิ่นน่ะ
เอา
เพิ่นนั่งจังซี่เด้
เออ
บ่แม่นนั่งท่านี่เด้ เพิ่นนั่งขัดสมาธิอยู่ แต่ว่าเพิ่นพนมมือซี่เด้
โอ้ ครับผม
เนี่ย เพิ่นว่าเวลาขอบ่ให้เว้าเรื่องเลข
โอ้
มันผิดข้อปฏิบัติเพิ่น
ครับ สิขึ้นให้เห็นเอง
ที่เพิ่นว่าน่ะ พากันไหว้ขอเลย สิได้เอง เพิ่นบอกเสีย
โอ้
สิเห็นเอง
สิเห็นเอง สิได้เอง บ่ต้องขอ บ่ต้องเว้าออกมา มีแต่ว่าขอพร ขอโชค ขอลาภแน่ สิได้มาเอาเงินมาเสริมมาสร้าง
ครับ
มาเพิ่มเติม สร้างประตูโขง องค์หลวงพ่อให้แล้วนะ
ครับผม
พอดีกำลังไหว้อยู่ ปู่นี่พาโยมเพิ่นไหว้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ปู่น่ะบ่เห็นดอก แต่ว่าพ่อธรรมเพิ่นเห็นนี่
โอ้ ครับ
พ่อธรรมเพิ่นมีตาในเพิ่นอยู่
โอ้
ครับผม
ครับ
เพิ่นรอเขียนให้ ก็นั่นล่ะ ได้ตัวนั่นล่ะ ได้ตัวสองอันนั่นล่ะ คือเพิ่นว่ามันสิบ่แล้ว
ครับ
คันเพิ่นบ่ให้น่ะ คือสิบ่แล้ว
ครับผม
ต้องมีสิ่ง
ก็สิบ่แล้วอีหลีแล้ว ปู่ก็เหมือนแล้วแม่น มันสิมี มันไปซื้อ
เออ
ซื้อนั่นซื้อนี่บ่เซา มันก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆน่ะ เงินสิเบิดก็เลยขอเพิ่น
ครับ
เพิ่นให้ขอเพิ่นก็เลยมาขอเพิ่นอยู่นี่ล่ะมื้อเช้าน่ะ
ครับผม
เอาไปเป็นทุนสร้างให้แล้ว
เป็นทุนสร้างให้แล้ว เพราะว่าเงินที่เหลือเดี๋ยวนี้น่ะ มันสิบ่แล้ว
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าให้ไปขอเพิ่นเพิ่นบอกมาขอเพิ่นเด้เนี่ย
ครับ โอ้ ครับผม
เพิ่นสิให้เองเพิ่นว่า
มาแต่งขันขอ
แต่งขันขอ ครับ ขอขันไหว้แล้วขัน แล้วก็ขอเลยเพิ่น
เอาอย่าลืมนะครับ เอฟซี ครับผม ถ้าผู้ใดมีโชคลาภเนาะครับเนาะ มาร่วมสร้างประตูโขง เพิ่นยัง
ประตูโขงองค์พระพุทธรูปไง
องค์พระพุทธรูปในใหญ่นั่งอยู่ประตูโขงครับ ที่
ประตูโขง
ทางเข้าวัดพอดีนะครับเนาะ
กำลังเฮ็ดพี่น้อง
กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง พอดีเงินเบิดพอดีเพิ่นได้ให้ว่าซั่นว่า
เงินเบิดเพิ่นเลยให้ เพิ่นหาแนวเสริม หาแนวร่วม
ครับผม
แล้วเพิ่นก็ให้แล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นสิประทานให้ดอก
เอาสิพาไปเบิ่ง
เพิ่นบอกไปเบิ่งไว้ ครับผม มันเคียงไหว้เพิ่นอยู่หั่น แล้วก็
เครื่องไหว้
โต๊ะดี โต๊ะ
เพิ่นก็เขียนเลขไว้ให้พร้อม
เขียนไว้ให้แล้ว เพิ่นเอาวางไว้เสาล่ะ วางไว้เสา
ครับผม
โอ้
ช่างก็กำลังเร่งมือ เพราะว่าฝนก็มาเนาะ
ครับผม หน้าเขาหน้าฝนเนาะ
มันเวลาหน่อยๆหนึ่งเด้
เวลาจำกัด
จักฝนสิตก เวลาใดก็สิได้แล่นลง
ฝนตกก็สิได้ลงทันที
นี่แหละลง
เอาขอกันสดๆพี่น้องวันพระ
เอา ขอสดๆมื้อนี้ล่ะกลางเว็นตอนพอดีสันญาติโยมเพิ่นกินข้าวง่ายแล้วล่ะ
ด้วย
จากศาลาลงมา
ครับ
โอ้
ก็ประมาณ 9 โมง
โอ้
9 โมงหั่นล่ะ
ได้พอดีเลย
เอาเฝ้าหาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใครเห็นคลิปนี้เนาะ
ครับผม
เพื่อได้ต่อโชคต่อบุญนำกัน คือเพิ่นตั้งใจขอนะพี่น้องเนาะ
สิพาไปเบิ่งเครื่องไหว้แล้วก็สิเบิ่งตัวเลขครับ เพิ่นเขียนไว้
แม่น
เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่เห็น
บ่แม่นธูป
ครับผม บ่แม่นเลขธูปเด้อครับ
บ่แม่นเลขธูปเด้ เลขเห็นกับตา
เลขขึ้นอยู่ตัก
ขึ้นตักเพิ่น
ขึ้นอยู่ตักพระพุทธรูปครับพี่ผม เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเลยฟ้าวเขียนไว้ ตอนที่ขอหั่นก็ขอปุ๊บเห็นปั๊บครับ
ขอปุ๊บขึ้นมาเลย
เอา
กำลังกล่าวคำขออยู่
ไปย่างไปเบิ่งครับ
ขอธรรมที่เพิ่นให้ 60 90 เนาะพี่น้อง
ขอธรรมผู้เดียวกัน
เอา
ขอธรรมที่เพิ่นให้
ออกสองงวดซ้อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเนาะ ทำพิธี โอ้ เสียดายมากบ่ทันพี่น้องเนาะ บ่ทัน
บ่ทันก็สำคัญนั่นแหละนี่ เพราะว่า
ยังบ่ทันได้ลืมอยู่
หลักฐานยังอยู่ หลักฐานยังไม่อยู่
เอาก็อยากมา
ห่างบ่อยู่ในพิธี
ช่วงทำพิธีเนาะ โอ้ ฮะ พุ่นพี่น้อง สร้างเพิ่นอยู่ทางเทิงพุ่นนะ กำลังเร่งมือ มันเป็นเมี้ยนไว้แล้วบุ เออ ได้สร้างมีเวลาเข้าในเมืองไปล่ะ เออ ว้าย มันสิเต็มก่อนดิ โอ้ เดี๋ยวสิอั้นก่อนดิ เออ พี่น้อง ใครเห็นคลิปนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์ ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปัง ได้โชคได้มันเนี่ย อย่าลืมมาต่อยอดพี่น้องเนาะ ต่อยอดต่อบุญนี่แหละ สร้างร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาว่าอยากให้เฮ็ดให้แล้วเนาะ แล้วอะไรก็จะได้ฉลองไงแต่พี่น้อง ได้โชคต่อไปอีกเพิ่นว่า งวดนั้นเพิ่นให้ 0609 พี่น้องเนาะ 069 เข้าแล้วเข้าอีกพี่น้อง เอาวันนี้เดี๋ยวต้องรอนำกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ส่องเห็นว่าเขาเจ้าส่องเห็นอยู่ซั่นแหละ ถ้ำเพิ่นลง มันเพิ่นลงมาเพิ่นส่องเห็นเนาะ เอาเป็นจังใดก็รอติดตามครับ พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังส่องเบิ่ง
งามปานนี้
ฮะ
งามปานนี้
ติ
โอ้ย ผู้ใดเห็นก็ตีได้บ่เนาะ
ติ เอานี่บ่
นี่แหละ
ซื้อเอา ซื้อหาลอตเตอรี่
โอ้
หาลอตเตอรี่
เพิ่นเห็น เพิ่นส่องเห็น เพิ่นก็เขียนใส่ตัวนี้ไว้เลย พิงเสาประตูโขงไว้เลยพี่น้อง
ขึ้นเมืองเครื่อง
เอา เลขหาบตัวนี้ เห็นกันไหม
เนาะ ถึงตัวมักพอดีเนาะ
เอา
ลงมาบ่ ลงมา มาสั่ง ลงมาให้เห็น
อ๋อ เห็นตัวไหนพี่น้อง ทำพิธีสดๆ ใหม่ๆ เมื่อเช้านี้เนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยมาเขียนให้ เห็นกันไหม แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ เขียนใส่นี่แหละพี่น้อง 7 เนาะ พี่น้องไปตัดเอาเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ตัวนี้ เพิ่นให้ไปต่อโชคต่อหมานครับผมเนาะ ได้โชคได้หมานก็อย่าลืมมาสร้างนำกัน เพิ่นให้เฉพาะลูกหลานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าใครเห็นคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ครับ เนาะ จะได้โชคต่อโชคกันนะพี่น้องเด้อ โชคๆ มันๆ ครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้โชคหมานครับผม